สวัสดีค่ะ พบกับครูก้อยสอนวาดนะคะ วันนี้เรามาระบายสีพระอภัยมณีกันนะคะ หลังจากที่เราระบายสีนางผีเสื้อสมุทรให้ดูไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาระบายสีพระอภัยมณีนะคะ เริ่มจากสีครีมนะคะ ตัดเส้นขอบด้วยส้มๆนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นทองทั้งหมดระบายพร้อมกันเลยนะคะ กางเกงสีเขียว ลายกางเกงด้านบนเป็นริ้วๆนะคะ ข้างล่างเป็นลายตารางสีเขียว ระบายพระอภัยมณีเสร็จแล้วนะคะ กดน้ำหนักทองให้เสร็จด้วยสีแดงก่อนนะ คุณครูก้อยแถมการระบายเรือ แล้วก็ระบายบรรยากาศรวมๆให้ดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ อย่างที่เราได้วาดกันไว้นะคะ แล้วก็คือเราวาดแค่เฉพาะเรือแตกเฉยๆเนาะ เพราะว่าในนี้ก็คือ <laughs> ครูก็จะมาระบายให้ดูเป็นคล้ายๆกับเรือแบบว่าแตกแล้วก็ระเบิด แล้วก็มีไฟไหม้เกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแสงสะท้อนแบบสีส้มๆเหลืองๆแดงๆสะท้อนออกมาจากเรือนะคะ ก็คือให้บรรยากาศประมาณว่านางยักษ์โกรธมาก เผาเรือ พังเรือแล้วก็เผาเรือ <laughs> ในส่วนของน้ำ น้ำทะเลเนี่ยครูก็จะใช้สีโทนฟ้าไล่ไปม่วงนะคะครูก็เรียงสีไว้ให้ดูแล้วนะ สีฟ้าน้ำเงิน ม่วงอ่อน ม่วงเข้ม แล้วก็เป็นม่วงม่วงดำๆเลยนะคะ นี่นะ ลองดูกันนะว่าครูก้อยวางตำแหน่งไว้ในส่วนไหน ส่วนใหญ่แล้วส่วนที่แสงตกกระทบเนี่ยจะทิ้งเหลืองๆไว้นะคะ แล้วก็ใช้ฟ้าเป็นตัวแสง ส่วนในที่มืดๆมากๆเนี่ยจะใช้สีน้ำเงินอมม่วงนะคะ กดน้ำหนักเลยพื้นที่เนี่ยก็คือในในริ้วน้ำหนึ่งริ้วเนี่ยเราจะมีไล่สีเป็นคล้ายๆสีรุ้งเลยนะคะ นี่ผลงานเสร็จออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ริ้วน้ำตอนนี้มาทำในส่วนของปลากันนะคะ ปลาเนี่ยก็ระบายเป็นเกล็ดๆได้เลย ส่วนด้านในของเกล็ดจะเป็นสีเข้ม แล้วก็เว้นแสงไว้ด้วย หางเราก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบสีที่ครูก้อยพาทำเนี่ยก็เป็นเปลี่ยนสีอื่นได้ แต่วิธีการเนี่ยสามารถเอาวิธีการของครูก้อยไปใช้ได้นะคะ มีการไล่สียังไง เราจะทำเรือให้เก่าๆแบบนี้ด้วย เก่าๆเหมือนเหมือนขาด เอ่อ โดนไฟไหม้นะคะ ใบเรือก็กำลังโดนไฟละลายละ ส่วน เอ่อ ก้อนเมฆเนี่ยครูก้อยใช้ไล่สีออกฟ้าส้มๆนะคะ ฟ้ากับส้มเป็นสีตรงกันข้ามกัน แต่ว่าลงแบบอ่อนๆ ไม่ลงเข้มมาก เพราะว่าเป็นบรรยากาศด้านหลังของภาพนะคะ เราจะไม่เน้นมาก เก็บผลงานให้เรียบร้อย ส่วนไหนที่ลืมไปนะคะ ก็ เอ่อ ระบายให้เรียบร้อยนะคะ ผลงานเสร็จแล้วขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ